กับเจ้าภาพ
ก็
ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่
ขอบคุณพระเจ้าที่ ทำให้ พวกเรามีวันนี้ ที่เห็นพวกเรายืนอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะว่า พระคุณของพระเจ้าจริงๆก็แล้วก็ขอขอบคุณนลิน นะหลังแล้วก็ทุกคนที่คอยสนับสนุนพวกหนูมาโดยตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนลิน ที่พาออฟกับตูนมารู้จักพระเจ้า ในตอนนี้ค่ะ ก็ถ้าไม่ได้นลินเป็นคน นำพาออฟกับตูนเข้ามาก็ป่านนี้ชีวิตของพวกเราก็คงยัง ไม่ได้มีอะไรมากมากเท่านี้อะค่ะ ก็ขอบคุณจริงๆถ้าไม่มีพระเจ้าก็ไม่มีพวกเราในวันนี้
เมน
All for Jesus ครับ
นี่แหละ
แล้วก็ขอสัญญากับทุกคนว่าต่อไปนี้เราสองคนแล้วก็ครอบครัวของเราทั้งลูกทั้งสองคนก็จะ ทุ่มเทรับใช้พระเจ้าให้มากขึ้น
เมน
แม่น
เมน
ครับ มีอะไรพูดไหมครับต่อครับโอเคครับผมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเนื่องจากว่าเราหัวใจของคริสตจักรมาด้วยนะครับผมที่จะมอบให้กับ ครอบครัวนี้นะครับก็คือท่านประธานนะครับอาจารย์สุธีนะครับที่จะมอบของที่ระลึกนะครับเพราะอันนี้เ
ยกยาก
ป็นนโยบายโอ้โห
เดี๋ยว
อย่าพึ่งครับเดี๋ยว นะครับของ โอเคเอามาให้ครบก่อนครับผมโอเคดีครับผมครับ คือเมื่อมีการ เปิดบ้านหรือมีการนมัสการขอบคุณ พระเจ้านะครับสำหรับการขึ้นบ้านใหม่คริสตจักรเราก็จะเตรียมรูปภาพไม้กางเขน ให้กับทุกๆครอบครัวนะครับและเราก็ปรารถนาที่จะให้กับครอบครัวที่เชื่อในพระเยซูเจ้าเพราะในที่นั่นบอกว่า จงเชื่อและวางใจในพระเยซูเจ้าและท่านจะรอดได้ทั้งครอบครัวของท่านด้วย ผมเชื่อว่านี่คือพระคุณของพระเจ้าไม่เพียงแต่2+2นะครับแบบที่ พี่ธนเมธหรือคุณอาธนเมธนะบอกก็คือ พ่อกับแม่และลูกๆนะครับที่จะเดินไปด้วยกันและปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะครับขอมอบเวลาให้กับอาจารย์สุธีที่จะมอบภาพนี้นะครับ ช่างกล้องช่อง7ช่อง3ช่อง
มาเจ็ดเลย
11นะครับผม
ไอทีวี
นี่เป็นวิดีโอเลย
ผมจำได้ไหมครับว่าตอนที่ ทำพิธี บัพติศมานะครับจำเป็นต้องเร่งรีบเพราะว่า ผมจำแม่นเลยนะครับเพราะว่าถ้าช้ากว่านี้นะครับก็คงจะรับไม่ทันแล้วครับเพราะว่าจะคลอดตอนนั้นเป็นน้องเพ
ก็รับแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ไปคลอด
ใช่ไหมฮะ
ใช่
นะเพราะฉะนั้นก็เป็นที่ประทับใจ ของคริสตจักรตลอดนะครับขอมอบนี้เป็นของที่ระลึกนะครับ
ครับ ครับ
ผมต้องยกด้วยเหรอครับ ต้องยกด้วยล่ะ
น้องใหม่เพิ่งเกิดนะครับคณะอนุชนนะครับ อันนี้ก็คือท่านประธานอนุชนนะครับคุณธนทัศน์นะครับจะเป็นผู้มอบนะครับให้เราตบมือและส่งเสียงโชว์ คิว
อะไรนะ
ต้องยกด้วยเหรอ ต้องยกครับ
ทำท่ามอบไงทำท่ามอบ
อีกคนหนึ่งได้โต๊ะอีกคนหนึ่งได้เก้าอี้ โอเคครับผมครับจับมือจับมือจับมือแล้วแตะของ โอเคครับผม ครับผม
พี่นเวศถ่าย
ครับ
ขออีกภาพหนึ่งครับขออีกภาพหนึ่งโอเคหนึ่งสอง
ครับในเวลานี้เราจะอธิษฐานเผื่อครอบครัวนี้นะครับผม
มีอีกรอบไหมคะจะได้ขออีกตัวก็มีลูกอีกคน
คนที่สามใช่ไหมครับผม
คนที่สองไงคะนี่ของคนโต
เอาคนที่สอง
ปีหน้าจะเข้าเรียนแล้ว
อ๋อนี่ของคนโตใช่ไหมครับผมโอเคครับเดี๋ยวจะจัดคณะอีกคณะหนึ่ง
ก็ปีหน้าจัดขอบคุณพระเจ้าอีกรอบนึงก็จะเลย
ครับ โอเคครับผม ก็ไม่เพียงแต่ที่ผมจะอธิษฐานนะครับผมก็อยากจะให้ มัคคนายกกับมัคคณายิกาของทั้งสองคริสตจักรนะครับที่จะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับที่จะวางมือเขาด้วยนะครับและเราก็จะอธิษฐานร่วมกันนะครับขอเชิญอาจารย์ที่เจ้าวางมือให้กับพวกเขาด้วยนะครับ โดยพระคุณและความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมชีวิตครอบครัวใหม่ก็คือ คุณตูนและคุณอ๊อฟพระองค์เจ้าค่ะที่เขาทั้งสองนั้นจะอยู่ในแผนการในการที่พระเจ้าจะทรงปั้นแต่งชีวิตทั้งคู่นี้ให้เป็นเนื้ออันเดียวกันเป็นสามีภรรยาที่มีองค์พระเจ้าทรงเป็นจุดศูนย์กลางของครอบครัวเพื่อว่าเขาจะได้มองที่พระองค์เป็นจุดศูนย์กลางและจะได้นมัสการพระเจ้าในทุกๆอย่างที่เขาทำนั้นเขาจะระลึกถึงพระองค์อยู่เสมอและเขาจะมีส่วนร่วมในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าและในขณะเดียวกันเขาก็เองก็จะมีภาระในการที่จะ มีจิตใจของความเป็นคุณพ่อคุณแม่ในการดูแลเอาใจใส่ ผัว แก้วตาดวงใจของเขาก็คือน้องเพ้นและน้องเพพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าได้ทรงโปรดให้สติปัญญากับเขาทั้งสองขอพระเจ้าได้ทรงโปรดให้สิทธิอำนาจในการสั่งสอนให้กับเขาทั้งสองขอพระเจ้าได้ทรงโปรดประทาน สายตาที่เขาจะมองเห็นในอนาคตในการที่พระเจ้าวางแผนชีวิตไม่ว่าจะเป็นชีวิตของการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรชีวิตของการทำธุรกิจหน้าที่การงานชีวิตของการที่จะประกาศและเป็นพยานเพื่อพระนามของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะให้เขาได้อยู่ในสายพระเนตรของพระองค์และในขณะเดียวกันขอพระเจ้าได้ทรงปกป้องครอบครัวนี้ให้พ้นจากมารร้ายให้พ้นจากเพศภัยให้พ้นจาก สิ่งที่ยั่วยวนและก็สิ่งที่เป็นความบาปที่จะล่อพวกเขาออกจากเส้นทางของพระองค์ขอตั้งทูตสวรรค์และพิทักษ์รักษาปกป้องเขาอวยพรต่อลูกๆของเขาที่จะประกอบไปด้วยสติปัญญา จิตใจและร่างกายและสังคมพระองค์เจ้าค่ะที่จะอยู่ในน้ำพระทัยที่จะเจริญเติบโตและเป็นผู้ที่จะแบ่งเบาภาระหน้าที่การงานให้กับบิดามารดาและเป็นผู้ที่จะรับมอบไม้แห่งความเชื่อนั้นจากครอบครัวนี้ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพรเขาทั้งสองและลูกๆของเขาและทั้งหลายขอร่วมใจกันในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า ครับเราจะร้องเพลงนะครับผมสรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพรนะครับ ครับผม
สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพร สรรเสริญพระเจ้าเหล่าประชากร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน
ครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับและเชิญตามอัธยาศัยนะครับเจ้าภาพได้เลี้ยงอาหารว่างนะครับ
เป็นอุดมสมบูรณ์
มัน นะครับและขนมปัง
มังสวิรัติ ช่วงนี้